นิทานเรื่องหนุ่มคนซื่อ นานมาแล้ว มีชายหนุ่มฐานะยากจนอยู่คนหนึ่ง ชื่อนายไพร นายไพรนั้นเป็นกำพร้ามาตั้งแต่เกิด นายไพรอาศัยอยู่ที่กระท่อมท้ายสวนเป็นที่หลับนอน และในทุกๆเย็น นายไพรจะเอาไซไปใส่ไว้ในแม่น้ำเพื่อดักปลา พอได้ปลามา นายไพรก็จะเอาปลานั้นไปขายที่ตลาด วันนี้ก็เช่นเดียวกับทุกวัน นายไพรมาดูปลาที่ดักเอาไว้ พอมาถึงเปิดไซดู ก็พบว่ามีปลาเข้าไปอยู่ในไซนั้นหลายสิบตัว นายไพรดีใจมาก จึงได้นำปลาเหล่านั้นไปขายที่ตลาด พอได้เงินมาเล็กน้อย นายไพรก็ได้นำเงินนั้นไปซื้อข้าวของ เครื่องใช้ที่จำเป็น แต่มันก็ไม่พอ ด้วยฐานะที่ยากจน มาตั้งแต่กำเนิดจึงทำให้ชีวิตนั้น ยากแค้นแสนรันทดเหลือเกิน แต่นายไพรก็ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเจ้าเมืองก็ได้ประกาศหาลูกเขย ลูกสาว ลูกสาวของท่านเจ้าเมืองนั้นในเวลานี้ได้โตเป็นสาวสะพรั่ง พอประกาศได้ดังออกไป ลูกของเจ้าเมือง ลูกคหบดี ผู้ชายทั้งหลายในละแวกนั้น ก็ต่างพากันแห่มาสมัคร หวังจะเป็นลูกเขยของท่านเจ้าเมือง และพิชิตใจนางมาลัยลูกสาวของท่านเจ้าเมือง นางมาลัยนั้นมีข้อแม้ว่า หากชายใดรักนางจริง ถ้าวันใดวันหนึ่ง นางได้ตายไป ขอให้ชายผู้นั้นตายตามนางไปด้วย และเหล่าผู้ชายที่เข้ามาก็ทยอยพากันกลับไปจนหมด ส่วนทางด้านนายไพรที่แอบรักนางมาลัยมาโดยตลอด เพียงแต่ว่านายไพรนั้นเจียมเนื้อเจียมตัวที่ตนนั้นเกิดมาจนและต่ำต้อยด้อยค่า ไม่กล้าคิด ไม่กล้าหวังเด็ดดอกฟ้าอย่างนางมาลัย แต่ในวันนี้นายไพรได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เขามี นายไพรหาเสื้อผ้าที่ดีที่สุด และเดินทางมาที่บ้านของเศรษฐี เมื่อมาถึงคนรับใช้ที่บ้านของเศรษฐีจึงได้ถามไปว่า นี่เจ้าหนุ่ม เจ้ามาหาใครหรือ นายไพรจึงตอบไปว่า ข้ามาหาท่านเศรษฐีขอรับ คนรับใช้พอได้ฟังดังนั้น จึงพานายไพรนั้นเข้าไปหาท่านเศรษฐีในบ้าน พอมาถึงท่านเศรษฐีจึงได้ถามไปว่า เจ้าจะมาขอลูกสาวข้าหรือ แล้วเจ้ามีอะไรมาให้ข้า เพราะว่าผู้ชายที่เขามาหาลูกสาวข้ามาขอลูกสาวข้านั้นล้วนแต่เป็นลูกคหบดีลูกเศรษฐีทั้งหลายต่างมีข้าวเปลือกมาให้ข้าเป็นเกวียนๆแล้วเจ้าล่ะไอ้หนุ่ม พอนายไพรได้ยินดังนั้นจึงตอบท่านเศรษฐีไปว่า ข้านั้นเกิดมาจนไม่มีเงินไม่มีทองดอกและไม่มีข้าวเปลือกเป็นเกวียนๆมาให้ท่านดอกเจ้าข้า หากแต่ข้านั้นมีเพียงชีวิตของข้าที่จะมอบให้นางมาลัยลูกสาวของท่านเมื่อท่านเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่นออกมาไอ้หนุ่มนี่คิดดีเว้ยเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เจ้าจงไปสร้างเนื้อสร้างตัวเสียก่อนแล้วจึงค่อยมาขอลูกสาวของข้าอีกครั้ง เพราะหากข้ายอมยกลูกสาวให้เจ้านั้นแล้วเจ้าจะเอาอะไรเลี้ยงดูลูกสาวของข้า พอได้ฟังดังนั้นนายไพรจึงตอบไปว่าขอรับท่านเศรษฐี นายไพรจึงได้กลับมาที่กระท่อมและในคืนนั้นเองนายไพรก็นอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับหันไปหันมาคุ้นคิดถึงแต่ลูกสาวของเศรษฐีคิดว่าตนนั้นจะสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างไรนายไพรเอามือขึ้นก่ายหน้าผากคิดวกวนไปคิดวกวนมา จนแล้วจนรอดก็นอนไม่หลับ พอครั้นจะหลับตาลงเสียงไก่ขันก็ดังขึ้นนายไพรลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาแล้วเดินไปที่ท่าน้ำไปดูไสที่ดักปลาเอาไว้ ในวันนี้ นายไพรนั้น ได้ปลามา เยอะมากและนายไพรได้ตื่นเช้ากว่าทุกวันเพราะตนนั้น นอนไม่หลับมาทั้งคืน พอดึงไซดักปลาขึ้นมา ได้ปลามามากมายนายไพรจึงได้เอาปลานั้นไปขายที่ตลาด พอมาถึงตลาดก็มีแม่ค้ามารับซื้อปลาไปขายต่อ พอดีวันนี้เป็นจังหวะที่มีเรือขนสินค้าของพ่อค้านั้นผ่านมาพอดี เรือของพ่อค้าที่ขนของมาเต็มลำเรือพ่อค้าจึงได้เรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยยกของลง เพราะถ้าสายกว่านี้จะไม่มีที่จอดเรือ นายไพรเมื่อได้ยินเสียงเรียกของพ่อค้าจึงได้รีบไปช่วยขน และยกของลงจนหมดนายไพรทำงานอย่างขมักเขม้นพอพ่อค้าเห็นดังนั้นก็คิดในใจว่า ไอ้หนุ่มนี่ช่างมีน้ำใจเหลือเกิน เรายังไม่ได้บอกมันว่าจะให้ค่าจ้าง แต่มันก็มาช่วยเรามันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่าจ้างมันจะได้เท่าไหร่ มันก็มาช่วยเรายกของ เมื่อเห็นดังนั้น พ่อค้าเรือส่งสินค้า จึงได้ให้เงินกับนายไพรไป เอานี่ไอ้หนุ่ม ค่าแรงของเจ้า นายไพรรับเงินมา แล้วก็ได้ขอบคุณพ่อค้าคนนั้น อีกสองสามเดือน ข้าจะผ่านมาส่งของทางนี้ เอาไว้ เจ้ามาช่วยข้าอีกก็แล้วกันนะ หลังจากรับเงินแล้ว นายไพรก็คิดว่าจะเอาเงินนี้ไปต่อยอดอย่างไร ถึงจะร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา และจะมีเงินขึ้นมาได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น นายไพรจึงได้นำเงินนั้นไปซื้อวัว พอได้วัวมาสองตัว นายไพรก็ได้ไปหาไม้ และมาต่อเกวียน นายไพรพยายามต่อเกวียนอยู่หลายวัน เพราะไม่มีเงินซื้อ นายไพรต่อเกวียนเป็นเวลานานถึงเจ็ดวัน แล้วเกวียนก็ได้สำเร็จ เมื่อได้วัวเทียมเกวียนแล้ว นายไพรจึงได้เข้าไปในที่ตลาด และรับจ้างขนส่งสินค้า ทั้งใช้แรงของตัวเองและแรงวัว ใครใช้ให้ทำอะไร นายไพรก็ใช้หมด ตกเย็นก็ได้เอาไซไปใส่ปลา พอได้ปลาก็เอาไปขาย นายไพรทำแบบนั้นอยู่หลายเดือน จนเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง เมื่อท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นแล้ว จึงได้ให้คนไปเรียกนายไพรมาพบ และยอมยกลูกสาวให้ เพราะเห็นว่านายไพรนั้นเป็นคนซื่อพูดคำไหนก็ทำแบบนั้น เมื่อนายไพรกับมาลัยแต่งงานกันแล้ว ทั้งสองก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข หลายปีต่อมา มาลัยก็ได้ป่วยลง และหลายเดือนต่อมาหลังจากอาการป่วย นางก็ได้ตายจากไป นายไพรเสียใจมาก จึงตั้งใจที่จะตายตามเมียไป ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ นายไพรจึงได้นำศพของนางมาลัยเมียรักนั้น ห่อผ้าขาวเอาไว้ แล้วขอเอาศพไว้เจ็ดวันเจ็ดคืน ห้ามเผาและห้ามฝัง นายไพรนำศพของนางมาลัยมาไว้ที่ริมแม่น้ำ ใกล้ๆกับไซดักปลา ที่ตนนั้นใช้ดักปลา โดยที่นายไพรนั้นได้นอนเฝ้าศพเมียอยู่ข้างๆ และอดน้ำอดอาหาร เพื่อให้ตนนั้นตายตามมาลัยเมียรักของตนไป จนถึงคืนที่เจ็ดซึ่งเป็นคืนสุดท้าย นายไพรเริ่มซูบผอมลง เพราะอดน้ำอดอาหารมาหลายวัน เทวดาอารักษ์ที่อารักษ์บริเวณผืนแม่น้ำแห่งนั้นเห็นแล้วจึงสงสาร ชายหนุ่มผู้นี้ช่างเป็นคนซื่อ เทวดาอารักษ์จึงได้จำแลงกายลงมาเป็นงูเห่า และได้เลื้อยมารอบๆศพ แล้วได้เข้าฝันนายไพรไปว่า ให้นายไพรนั้นไปตักเอาน้ำที่ขุดจากใต้ดิน แล้วนำน้ำนั้นมารดที่ตาทั้งสองข้าง ของภรรยา นายไพรสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาจากฝัน มองไปเห็นหางงูไวๆ นายไพรรีบลุกขึ้นทั้งๆที่ลุกแทบไม่ไหว พอลุกได้ก็รีบไปหาเสียม มาขุดหาแหล่งน้ำใต้ดิน ตามที่งูนั้นมาเข้าฝัน นายไพรขุดอยู่นาน ในที่สุดก็เจอน้ำที่พุ่งออกมาจากใต้ดิน นายไพรไม่รอช้า รีบหาใบตอง ทำเป็นกลวยแล้วตักน้ำเอาไปรดที่ตาของนางมาลัย ตามที่งูนั้นได้เข้าฝัน หลังจากรดน้ำใส่ตาของนางมาลัยแล้ว นางก็ค่อยๆขยับตัวและฟื้นขึ้นมาในที่สุด นายไพรดีใจมาก กอดเมียรักเอาไว้แนบอก และหลังจากวันนั้นทั้งสองก็ได้กลับมาที่บ้าน ท่านเศรษฐีเมื่อรู้ว่าลูกสาวนั้นฟื้นขึ้นมาก็ดีใจมาก หลังจากวันนั้น เรือของพ่อค้าขนส่งสินค้าก็ได้ผ่านมาอีกครั้ง พ่อค้าจึงได้ชวนนายไพรขึ้นเรือไปส่งสินค้าด้วย การไปส่งสินค้าใช้เวลานานถึงสามเดือน นายไพรก็ตัดสินใจไปส่งสินค้ากับพ่อค้า ในระหว่างทางก็มีโจรดักปล้นเพื่อหวังเอาเรือและของมีค่า นายไพรเห็นดังนั้นจึงคิดว่าตนนั้นไม่รอดแน่ๆ จึงได้บอกกับพ่อค้าว่าหากพวกโจรแทงตายให้นำเรื่องนี้ไปบอกนางมาลัย และมันก็เป็นจริงดังนั้น นายไพรถูกโจรแทงไปที่ท้อง หนีปางตายกลับมา โดยที่โจรนั้นเอาเรือไปและของมีค่า ทิ้งนายไพรกับพ่อค้าลงไปในทะเล โชคดีที่มีเรือชาวบ้านหาปลามาพบเข้า นายไพรกับพ่อค้าก็ได้กลายเป็นศพ เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เมื่อศพมาถึงบ้าน นางมาลัยจึงได้นำศพของนายไพรกับพ่อค้าเร่นั้นไปไว้ที่ท่าน้ำ และได้ตักเอาน้ำที่นายไพรได้ขุดเอาไว้ มารดที่ตาทั้งสองข้าง ไม่นานนายไพรกับพ่อค้าก็ได้ฟื้นขึ้นมา พ่อค้าซาบซึ้งใจมากกับการรอดชีวิตในครั้งนี้ พ่อค้าจึงได้ผูกสมัครรักใคร่สาบานเป็นเพื่อนกับนายไพร และได้มอบกิจการทั้งหมดให้กับนายไพรดูแล นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นายไพรก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น